ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมรถมา
ในองค์กฐินนะครับ
บ้านห้วยยางเนาะอันนี้
ครับ
คือตะบิด
เจ้าภาพเพิ่น
<laughs> ผมบ่รู้จักเลยพายเพิ่นนี่ครับรถผลิต
ได้ นะ
มาพออันลุงลันเนาะ
พร้อม ทีมงาน
ลุงลานครับ
ลุงลานพันไม้และอันนี้เดซื้ออย่างก็เสงครับ
และญาติพี่น้อง ผู้มีศรัทธาครับ
ลุงเสงเพิ่นเลยแนะนำว่า
สารกฐินที่สำคัญ
มีกฐินแต่ว่าหากระตังเนาะ
ครับ
ครับ
หากระตังมือสิทอดเนาะโอ้พอดีได้
ครับก็ถวาย
ถวาย
มาโม่บุญกฐินนำเพิ่นจัก5จัก10
พี่น้อง ญาติโยม
แล้วอันทางนี้นะไปขึ้นไปทางเทิงนะเป็นวัดอย่างครับ
จะร่วม ในแผ่นสมภาร องค์กฐิน
ผาขามครับ
วัดผาขาม
เพิ่น
ครับ
วัดผาขามเนาะ
เพิ่นเด้อ
ครับ
อันนี้ผาขามนี่นั้นเป็
ก็รับ
วัดอาจารย์มหาพิรมครับ
นวัด ท่านพระอาจารย์มหาพิรมเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่หลายองค์อยู่บ่
ครับ จักครับผมไม่ค่อยได้
มีผู้เดียวหรือวะ
ครับสำหรับอานิสงส์นะครับขององค์กฐินนะ
แต่อันอยู่วัดเท่านี้ผู้ใดเป็นเจ้าอาวาสลุงลัน
ไอ
ครับตามพุทธกาลเพิ่นได้บัญญัติเอา
พระครู่ยัง
ครูบาโก้ครับ
ไว้นะครับเนาะ
ครูบาโก
สมดี
พระภิกษุสงฆ์นะครับ
ท่านพระครูสมดี
คนบ้านเฮานี่เนาะ
ที่จำพรรษาครบ
คนอยู่โน่นครับ
โมเมน
ไตรมาสใน
คนบ้านนุ่นน้อย
วัดวาหรืออาราม
โอ้เพิ่นมีหลายบ่มียาคู่หลายบ่
ใดก็ตามนะครับ
หลาย
ก็
ประมาณ7
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วก็สิมี
เป็นพระธรรมยุทธ์บ่หรือมหานิกาย
ตามประเพณีก็สิจัดองค์
ธรรมยุทธ์
เอา
กฐินนะครับฉลององค์กฐินนะ
ผมกับข้อมูลตัวนี้ผมก็บ่ค่อย
แต่ว่ามาแล้วมันพุ่มเย็นเนาะ
ครับของสมภาร นะครับเนาะตาม
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆ
การเรียนเก้า
ครับผมครับ
ครับโอ
พวกของเฮานะครับ
้ได้เป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
สำหรับสำนักสงฆ์ผู้น้อยของเฮาครับ
อย่าลืมเด้อถ้าผู้ใดสิมาบ้านห้วยยางเนี่ยมาถามลุงลานพันไม้เนาะ
สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นมื้อ
ได้
ขายทุกชนิดแล้ววะครับผม
เป็นงานมื้ออื่นเป็นมื้อทอดถวายนะครับ
ขายเบี้ยไม้พวก มะกรูดมะนาวพวกหลายๆอย่างครับแต่ว่าพวกไม้ผลเนี่ยผมบ่ได้เฮ็ดพวกกิ่งตอนมะเขือมะนาวมีไรเล่นพ่อเม็ดอย่างเดียว
ก็ตามประวัติที่มาแล้วครับมีมานพท่านหนึ่งนะครับไปทำงานเป็นลูกจ้างของเศรษฐี
โอ้ อัน เอาเบอร์โทรไว้เนี่ยสงสัยเขาสิได้มาหาเลาะซื้อเบอร์ยังก็ลุงลาน
นะครับ เป็นลูกน้องเพิ่นว่าซั่น
095
ลุงลานพันไม้เนาะ
บัดนี้เจ้านายเพิ่นก็
8 0 9 5
มี จิตศรัทธาสร้างองค์
762
762
กฐินนะครับ
7112
7112 เด้อของผมสิลงด้วย
แต่มานพผู้นั้น มีเงินน้อยนะครับ
5665ได้ลงท้ายเด้อโมเมนต์คอน
ครับผม
เป็นอะไรเนาะคือมีแต่ทางวัดแท้
เซนเตอร์เด้อ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมีโอกาสดีที่ได้มาที่สำนักสงฆ์ผาขามนะครับ สำนักสงฆ์ผาขามนี่เป็นสำนักสงฆ์ที่อยู่บนภูเขาอยู่ในเขต บ้าน เหล่าพลคอนะตำบลเหล่าพลคอโคกศรีสุพรรณแต่เราต้องเข้ามาตรงบ้านห้วยยาง แต่ผมเข้ามาตรงบ้านห้วยหีบนะแล้วก็ลัดป่า มาก็เห็นเจดีย์ขาวๆผมก็เลยสงสัยว่าเป็นอะไร ก็เลยขับรถขึ้นมาดูถามชาวบ้านครั้งแรกที่มาครับ รู้สึกว่า บรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นครับ จะมีงานบุญกฐินอยู่ ดีเลยจะได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับท่านสัก5 บาท 10 บาทนะครับไปเดินไปครับ นี่ก็ได้อัน ลุงลิงเนาะอันนี้เนาะ
ครับครับ
อันนี้ลุงอย่างก่อน
ลุงแต้ว
แต่
ลุงแต้วอยู่บ้านน้องมะเกือ
นมมะเกลือครับ
ทั้งสองเนาะ
ครับโอ้ยแม่นมัดนมมะเกลือทั้งหมดเลยนี่
แม่นหมดครับมาโซนนมมาเกิดทั้งหมด
อันสำนักสงฆ์ผาขามนี่ ขึ้นอยู่กับบ้านเหรอ
บ้านเราบนคอนี่ครับ
ลำพูนคอ
ตำบลเราบนคอตำบลห้วยย่างนี่
ตำบลบางคอบ้านห้วยยาง
โอ้
เพราะบ้านห้วยยางมีหลายสำนักเลยครับเว้ย อยู่โซนนั้นก็มี แล้วก็ขึ้นไปพุ่นก็มีเฮาเขตนาแก่เนาะทางนี้
โอ้ บ้านเฉพาะบ้านเดียวเลยก็
ไปบ่
ห้วยหีบจะไปหรือบ่
ยังไปอยู่ได้ให้กินข้าวซะก่อน
หาเขาไปกินไหม
เออหาเขาสู่เพิ่นกิน
อ่า
แล้วสิพาเพิ่นขึ้นไป
เออเอาเดี๋ยวไปกินข้าวซะก่อนไปครับอ๋อข้าวกับฮ้อน
พูดเลย
อันนี้นะสำนักสงฆ์ผาขาม เกิดมานะครั้งตะบิดนี่สิถือเลขกี่ดอก ไม่ได้หูจักอย่างเลยนะ ลงมานี่มาอันนี้ไม่อยากเกาะอันนี้ อันนี้ของ
ทอดปลาแดกทอดปลาแดก
ปลาแดก
ทอดปลาแดกอันนี้ปลาส้มค่ะอันนี้ปลาส้ม
บ่แม่นปลาเค็ม โอ้ปลาส้มเดี๋ยวทั้งนี้พี่น้อง
ปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้มส้มอยู่บ่หรือบ่ส้ม
ยังมีเยอะส้มไปเลยนะคะ
หรือว่าเค็ม
ส้มอยู่จ้าลองเบิ่งกินเบิ่งค่ะ
อันน้ำมันนี้ก็จะกินอยู่มันเนี่ย
บ่มีเยอะค่ะ กินไปมากินมา เช้าเย็น
อืม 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 ระวังกลาง อืม รักก็รักรักก็จูบไม่รักก็จูบจูบหอย จากหน่อไม้โอ๊ยตำมะโถ อืม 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 อืมอันนี้มันหยังเหรอ
แกงเผ็ดปลาดุก
อืม
เหลือแต่โหแซ่บหลาย
ฝีมือเพิ่นเนาะ อืม
ปลาดุกลก
มันยังกระแซบข้าวเหนียวอันนี้เนาะ อืม คนละแตะนี่มันเฮามา
เขาอิ่มหมดแล้ว
นี่ มันมีผู้เห็นให้กิน อืม แล้วผู้